สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ กับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแรกงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นมื้อแรก ของงานกาชาดนะครับเริ่มของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ พอดีผมเลยได้เข้ามาหาคุณพ่อนะครับวันแรกนะครับมหรสพวันแรกก็เป็น เจ้าภาพเจ้าบ้านครับศิลปินผู้ไทยนะครับ เป็นหมอลำคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อนี้ได้มา หาคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
เทิงคุณพ่อเทิงอาจารย์เทิงท่านด็อกเตอร์
ครับ
อยู่ในนี่เบิดครับศาสตร์ศิลป์ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์หมอลำ มื้อนี้ขออนุญาตมาหาพ่อ
โอ้ดีใจหลายดีใจดีใจดีใจครับ
บ่ บ่เห็นกันโดนครับ ได้เบิ่งแต่คลิปของไอ้ สาวกสินเพิ่นนั่นล่ะได้เบิ่งแต่คลิปคุณหมอเพิ่นล่ะมา
บ่
มา
เปิดมาเรื่อยตัว
มาหาพ่อล่าสุดถามข่าวข้าวกันเรื่องหนังคายอ้อเนาะพ่อ
แมนแมนครับแมน
แสดงว่าอย่าบอกเด้อนี่ทรงผมเปลี่ยนๆนี่มาจาก คายอ้อ
มาจากค่ายอครับ ก็ต้องรอติดตามเด้ยี่สิบแปดสิงหานี่เด้
นี
หนัง่สออกโลกเร็วๆนี่เด้
ครับ
ครับ
บ่แน่ล่ะครับผมก็กำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ว่า โรงทางกาฬสินธุ์เฮาเนี่ยอาจสิเป็นเจ้าภาพเหมานำบอสบอสโจเพิ่นก็ได้ นะครับตอนนี้ ค่ายว่าเฮานะครับมีผู้เหมาโรงไปแล้วหกสิบรอบ
เออวางสั่นล่ะ
ครับหกสิบรอบ
หลายแห้ง
หกสิบรอบนะครับ
พอจะหอดมือเนาะ
แมนครับ
เป็นร้อยแน่นอนเป็นพันแน่นอน
ครับ เอา อ๋อเสียงลิขสิทธิ์เต็มเต็มเลยเพลงนี่ เข้ามาเดี๋ยวขออนุญาต
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
มันเฮาสัมภาษณ์กันเสียงมันมันจะได้ไปตัดออกพ่อ
ครับบ่บ่เป็นหยังดนตรีสด
มานะครับเอา นะครับขออนุญาต สอบถามสัมภาษณ์พ่อ บรรยากาศกองถ่ายคายอ้อ รู้สึกจังไดหนังครั้งแรกเทื่อแรกบ่พ่อนี่ในการแสดงภาพยนตร์
เทื่อแรกในชีวิตเลยก็ไปแสดงหนังอ่ะ
โอ
แสดงหนังแสดงละครเนี่ยคือมันแตกต่างกับหมอลำแห้ง
้ อ่า
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับ
ก็ได้รับเกียรติจากบอสโจ
ครับ
อ่ามาโน่นนี่นั่นต่างๆหน้าหน้าอีพอกับว่าสิมาหาเจ้าเจ้ากล้าบ่ ห่วยก็ลูกมาหาก็สิบ่กล้าอยู่บ่
ครับ
ก็แล้วตัดสินใจก็เลยกล้ากล้าตรงที่ในนาครับ เนี่ยมาจากคายอ้อโปได้ปงผมเนี่ย
อ่า ครับ
ครับอ่ะกล้าลูกกล้ามาพ่อก็กล้าไป ก็เลยไป ครับไปแล้วก็ไปเห็นบรรยากาศกองถ่ายกองละครมันคนละอย่างกับหมอลำ
ครับ
เพิ่นกระทายไปตั้งแต่ละฉากแต่ละเจ็ดสะเทือแปดเทือเนาะจังแล้ว
ครับ ครับ
หมอลำอย่างนั้นรับปดปดปดจดลงไปเลย
ครับ
มันคนละอย่างกันเลยคนละ feel อ่า
วันนี้
ยากบ่ยากแล้วก็เลยมองเห็นภาพว่ากว่าที่เขาจะได้ภาพกว่าที่เขาจะได้อะไรออกมาให้คนดูเนี่ยมันยุ่งยากมากมากแล้วบางเทื่อไปถึงโดนแดด บางเทื่อไปโดนล่มบางเทื่อไปทุกจุดที่ไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลำบากมากกว่าจะเป็นหนังเป็นละครออกมาได้
ครับ
เออก็เลยมามันบ่เป็นธรรมดาพอเราได้ไปอยู่จุดนั้นปุ๊บ ไปอยู่จุดนั้นปุ๊บแล้วมันเป็นสิ่งอะไรที่ ที่ให้เราเนี่ย ภูมิใจในตัวที่เราได้ไป ต้องขอบคุณบอสโจ
ครับ
ต้องขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ เจ้าของหนังเรื่องคายอ้อ
ผู้สร้าง
ผู้สร้าง
อ่า
ขอบคุณท่านผู้กำกับนำ
ครับ
ให้อารมณ์
ครับ
แบบไหนแบบไหนกันเลยเลยได้เรียนรู้นะ
ครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพ่อวี
ครับ เพราะว่าเห็น พระเอกนะครับ ดาราที่เพิ่นแสดงสัปเหร่อไอ้เน็ก
ครับ
เพิ่นได้เข้าบทกับพ่อว่าพ่อส่งอารมณ์ได้ดีมาก
ครับ ไอ้นี่ครับ เพิ่นมาวะ
นะครับ ได้ยินจากน้องว่า
ครับ
แม่นบ่พ่อได้ร่วมกับเพิ่นบ่มีฉากร่วมกับเพิ่นบ่
ครับเพิ่น เพิ่นกันร่วมกันนั่นแหละเพราะว่าแสดงคู่กับเล่าน่ะ
อ่า อ่าพ่อส่งอารมณ์อ่าพ่อ
กลับไปตลอดทุกทุกฉากก็จะอยู่กับคนคนนี้
อ่า
แล้วเพิ่นก็มากอดเพิ่นก็ให้
อ่า
โอ้คนคิงลูกเนี่ย
อ่าขนลุกแล้วนะ
คนลุกอีเดียวแน่เนี่ย
ในเพิ่นสัปเหร่อนะเพิ่นเจ็ดร้อยล้าน
อันแสดงเสร็จแล้วเพิ่นก็มาเพิ่นมากอดเพิ่นว่าพ่อ
พระ
พ่อวีครับ ตั้งแต่ผมแสดงมา บ่มีคนส่งอารมณ์ให้ผมได้ท่อพ่อ
ครับ
บทนี้บทให้อ่ะ
ครับ
คือพ่อส่งอารมณ์ไม่ให้แบบบ่หยุดเลยเด้
ครับ
เพิ่นให้บ่หยุดสองเทื่อพ่อพ่อเสร็จปุ๊บเพิ่นก็มากอดพ่อ
ครับ
ว่าเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นภูมิใจว่า พ่อถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆเลย
ครับ
ก็ขอให้มีวาสนาได้ร่วมกับลูกอีก
ครับ
ได้ตาได้ได้แสดงหนังร่วมลูกอีก
ครับ
เราก็มีอารมณ์เห็นลูกร้องไห้เราก็ต้องมีอารมณ์กั้นน้ำอึดอึดอึดโอ้โหพอยีวีธรรมดาเด้
ครับ
พอยีวีกะเออเจ้าบทบาทหมอลำ
ครับ
น้ำตาลมาเองไหม
ครับ
คือมันเนาะพวกศิลปินมันจะเป็นลักษณะ
ครับ
ครับพอได้บทปุ๊บมันรู้เลยว่าอ่านทิศทางไปอย่างเงี้ยก็ บทเสาบท นั้นมันมันมันก็ไปตามบทบาท
ครับ
ครับ
เอาคายอ้อพันล้าน เพราะว่าเพิ่งเพิ่งปิดกองไป อ่า อาทิตย์เมื่อกี้
แมน
บัดที่นี่ พ่อได้ตอนไปไป อ่า แสดงนะครับ ไปท้ายนะได้พ่ออีลาน้อย ของเฮาบ่อีลาอุ๋งอิ๋งพ่อได้
ก็พ่อเกือบหมดทุกคนเด้
อ่า
เพราะว่ามีมีมือหนึ่งมันร่วมกันแบบว่า
ร่วมมือร่วมกันเนาะ
ร่วมมือร่วมอ่ะ
ครับ
มันก็เยอะมากอ่ะบัดที่ก็เลยคนเกือบคนสามร้อยกว่า
ครับ
แล้วก็เดทเนี่ยบ่มีเดท
ครับ
อันนี้เนี่ย
อ่าปาฏิหาริย์
ใช่ปฏิหารเพราะว่า
มันเกิดหยังขึ้น
อ่าคือเพิ่นมีมีเคสใหญ่เนาะ
ครับ
เออจะปลุกแดดไปเลยมีฝนมีอย่างก็เพิ่นก็สร้างเองก็เลยเออ
สร้างได้อืม
มันขนาดนี้เลยเหรอมันก็เลยว่าลงทุนสูงมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้
ครับ ครับ
เออหนึ่งอุปกรณ์ เออ แล้วก็นักแสดง แต่ละแต่ละฉากกว่าจะออกมาได้นี่ มันเป็นสิ่งที่เราบ่เคยเห็นดอก
ครับ
มันเป็นหนังใหญ่อ่ะ
ครับ
มันบ่เป็นหนังอันถ่ายนำบ้านนำหยังกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กหนังรักอะนะ
ครับครับ บ่แม่นหนังสั้นบ่แม่นซีรีส์
เออบ่แม่นหนังซีรีส์บ่แม่นหนังสั้นแล้วก็บ่แม่นหนังแบบว่าฮักกันนั้นกันบ่ได้ไปอยู่ฉากนอกๆมันมันบ่คือกัน
ครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหนังใหญ่
ครับ
ใหญ่เลยล่ะครับ
ครับ
หนังลึกลับ หนังเป็นตะเบิง
อืม
ก็บ่รู้ว่าถ้ารอเบิ่งว่าภาพออกมามันสิเป็นจั่งใด
อ่าตัดต่อแล้วสิเป็นจั่งใดแต่ในส่วนฉากที่พ่อเข้านี่ถือว่า
ตัดตอนแล้วสิเป็นจั่งใด ต้อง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 เชื่อนะ พี่ใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ้วนๆผู้กำกับ
ครับ เพิ่น
<coughs> ทั้งทีมงานน่ะเก่งมาก
เพิ่นเฮ็ดหนังอเจ้า พี่ใหม่
ว่า
แม่น
โอ้โห
แล้วก็
เนียบมาก
ผู้ ผู้เขียนบทน่ะ เป็นคนอีสานเรา
ครับ
อ่า
เนียบอีหลี
ครับ
ก็เลยไปพ้อศิลปินเนาะมากมายก่ายกอง แล้วก็ก็คือไปสัมผัสไหม
ครับ
สาวน้อยเพชรแพงเนี่ย
อ้าว ศิลปิน อ้าว เว้าเรื่องศิลปินสาวน้อย
ก็ทุกคนน่ะก็คือเขาเห็นพอเนาะเขาก็บ่ได้เมิน
ครับ ครับ เขาให้เกียรติเขาศรัทธา
เขาก็เขาให้เกียรติผู้ใหญ่มากเขารู้นะ
ครับ
เออ อ่อนโยนอ่อนน้อมไปเนี่ยก้มหัวไป
ครับ
บ่เคยยางแบบว่าเบิดเบิดเบิดสาวน้อย
ครับ
ครับเก่ง และสิ่งที่สำคัญเขาเห็นแต่อยู่ในภาพ
ครับ
เขาเห็นแต่อยู่ทั้งห้างเขาเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์น้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ อา
เนี่ย ตัวสำคัญเลย
ครับ เมื่อกี้ ถ้าเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นจั่งใดครับพ่อ
ครับ คันมาบอกถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเคยเห็นตั้งแต่อยู่ในอ่า
จอ
เวที
ครับ
เคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับ
เขาก็เบิ่งมองภาพรวมๆมาเออโอเคนะ
ครับ
เขาเป็นคนแบบเออลักษณะอ่อนโยน
ครับ
เขาเป็นคนโอเค เป็นศิลปินแบบน่ารัก
ครับ
อยากให้มาเห็นตัวจริงครับพี่น้อง
ครับ
นางไม่ได้หยิ่งเลยนะนางแบบอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
ยิ่งกว่าอยู่หน้าเวที
ครับ
ยิ่งกว่าอยู่โทรศัพท์ อันนี้บ่แม่นเว้าเด้เฮาเป็นผู้ใหญ่เนาะ
บ่ได้ บ่ได้อวย
เฮาเป็นพ่อแล้วเป็นพ่อครูแล้ว
ครับครับ
เฮามองเห็นศักยภาพคำว่าเป็นนักร้อง
ครับ
ถ้าดังแบบนี้นะบอกพี่น้อง ถ้าดังสมุงอิงเนี่ย เขาจะไม่มาแบบจังสันเนาะ
ครับ
บ่ได้มาแบบว่าเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเหมือน
ครับอันนี้เราพื้น ๆ บ้าน ๆ
บ้านๆอ่ะ
เฮ็ด
เออธรรมดามันต้องเป็นเหมือนหงส์แบบเอออิหยังปัดกับอะไรเด้เนาะต้องมีคนปัดต้องมีคนแบบ
ถิ่น เออ ครับ ครับ ครับ
เออ แบบนั่นนะตามนักร้องทั่วไปว่า
ครับ อันนี้คือจั่งหลานไปกับพ่อแม่พี่น้องทั่วไป ลูกหลานเด็กน้อยบ้านบ้านทั่วไป
เออ
เลาเล่นนำจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แมน
ครับ
กะคำมาสวัสดีคำมาทักทายพ่อตั้งแต่พ่อจะสิถามเอา
ครับ
แล้วก็ไปหาผู้อื่นนั่นก็ไปคือกัน
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีใครบอกนางนะ นางก็เดินไป และสิ่งที่อุ๋งอิงไป ไม่มีคดปฏิบัติพัดวีปกดอ
ครับ
ผู้ดูแลก็อยู่ห่างผู้ดูแลก็โอเคมาก
ครับ ครับ
ผู้ดูแลเราก็โอเค
อา
ขึ้นเครื่องน้ำกันหมดเด้
อ๋อ
ลงเครื่องน้ำกันหมดเด้
ขึ้นเครื่อง
ก็รู้แต่เขาเขาเขาเป็นผู้ใหญ่
อ่า
คอยคอยไม่ไม่ไม่ไปจู้จี้
ครับ อ่า แต่
ไม่จู้จี้ปล่อยศิลปินไปเลย
ครับศิลปินอีหลาเข้าไปเอง
แล้วเขาก็อยู่อยู่ห่าง อ่า
ดูแล ไปเองเป็นตัวตนเจ้าของ
อ่าเป็นตัวตนเป็นตัวตนไปอยู่กับแฟนคลับแฟนเพลง
ครับธรรมชาติ
หนูอยากทักทายใครหนูก็ทักทาย
ครับ
แต่น้องผู้จัดการเขาก็ดูแลเป็นยังไง
ครับ อ่า
ดูแลไปไงก็ถือว่า
ก็ สรุปว่าเพิ่นรู้จักความ
ศิลปินคนนี้นะหนูจะควบเองหนูอยากควบ
ในสายตาพ่อว่า
อันไซไลสตาพ่อพี่เด้
อ่าพ่อวี่ว่า
ชื่นชอบนางมาก
เราคงสิค้างฟ้าอีกโดน
แน่นอน
อ่า
เพราะว่าคนนี้ใส่ดี
อ่า
เอิ้นว่าหูจักคุณคน
ครับ
คนคนนี้หูจักคุณคนเลย
ครับ โอ้ขนลุก
เนาะ บ่มีบ่มีอันความหน่อยความใหญ่บ่มีความนั่นความนี่ดังซ้ำนี่กับบ่มีความหน่อยความใหญ่กับพ่อ
ครับ
กับแม่
ครับ
พ่อกับแม่นี่คือไผ
ครับ
บอดกับซอ
ครับ
อะบอดโจ
ครับ
อันนี้เขาบ่มีความสมความเข้มความหน่อยความใหญ่
ครับ
บ่มีการสิหนีจากกันจากไปจากมา
ครับ
ก็ถือว่าคนคนนี้เขารู้จักคุณคน
ครับ
ดังแน่นอนดังไกลแน่นอนครับบ่ซ้ำนี่หรอก
ครับ ครับ
ครับ
เอานี่คือพ่อวี่นะครับ พ่อด็อกเตอร์วีระพงษ์วงศิลป์นะครับ หรือว่าคุณพ่อวี่นะครับ อ่า แห่งวงการศิลปินหมอลองหมอลำนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยที่เฮารู้จักกันดีนะครับ ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เจ้าของวงนะครับ ศิลปินภูไทยนะครับ เปิดใจนะครับพูดถึงอีหลาน้อย หรือแล้วก็พูดถึงภาพยนตร์ที่พ่อไปร่วมถ่ายนะครับ ร่วมเข้าเข้าบทเข้าฉากนะครับ นี่คือพ่อเปิดใจเมื่อนี้เป็นโอกาสดีขอบคุณพ่อหลาย ๆ ที่ให้ให้เกียรตินะครับให้สัมภาษณ์กับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน
ครับ
เจ วัน Official
ครับ
อ่าลูกศิษย์บอสโจนะครับนี่อ้าวขอบคุณพ่อ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ